เวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดแต่จะไม่ท้อ เพียงเธอแค่พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนก็อดทน เพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไร ก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย แต่ดวงใจยังไง ที่เธอคนเดียว จนตาย
ถูก่อนถูไปถูไปสี่ สี่หมื่นห้าครั้งที่สองและสี่หมื่นห้าครั้งที่สามค่ะรับไปเลย เยี่ยมมากรอดแหก
ขอบคุณมากครับ
หนึ่งคนวิ่งขึ้นมาด่วนหนึ่งคนเร็ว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 หนึ่งคน
มามามา
คนจ่ายตังค์วิ่งขึ้นมาด่วนถ่ายรูปเป็นหลักฐานค่ะไม่งั้นเราตามถึงบ้านเลยนะคะ
อ่า
เรื่องอย่างนี้เราไม่ยอมค่ะคุณคะเรื่องเงินบริจาคทุกบาททุกสตางค์ต้องเข้ามูลนิธิแล้วค่ะ
ใช่ครับ
เชิญค่ะดิฉันไปรับถึงที่เลยค่ะคุณ ค่อยๆเดินนะคะ สวัสดิภาพของคุณคือความเป็นห่วงของเรา เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะ พี่ เรียบร้อย
ใส่ให้เลยดีกว่าไหมพี่ว่า
ใส่ให้เลย
อ่า
บีมบีมค่อยๆเสี้ยมเลยลูก
<laughs> น้องครับเตรียมนิดนึง
เขาสี่หมื่นห้าใช่ไหมคะ
ใส่แล้วก็กอดด้วยดิเออ
คะ